मोतसा <Num> पखवटो ปุตตะกาโมละเพปุตตังธนากาโมละเพทนังอัธิกาเยกายะย,ายะยะเทว,วานังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายะมะราชาโนท้าเวสสวรรณโนมรนังสุขังอรหังสุขโตนะโมพุทธายะ ชยาสนาคตาโพธาเชตวามารสวาหังจตุสาจาสพังรสังเยปเวงสุนราสภานทานกราทยโพธาอัทเวสติ ý thức ăn món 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 Hãy subscribe cho kênh Ghiền Mì Gõ Để không bỏ lỡ những video hấp dẫn na mô Upπαว่ามา såταkekeส bé teພ sa sur Rioπαπαka sen no li Reสpan nooต à monনে kokao koมาkáส เตียนตวะทัโกโสไมหังวะทัณนิจังปเตยทัสกุณากโรปุโนอังโุลิมาโรจะอุปาเรนันทะเสวะเรเถระปัจิเมชาตานราเตติรกรรมมาเสสาเส रसा ता चेन्दा सआवकाय ते सिति महाथेरा चितवानतो सिदो रसाचलन्ता सेरते चेनां अम्मां पुरतो रत्नंगुरतो Takang acakang bacatogasiwa me angulimalakang karnabuarapareta ata natiya sota kang akase chantanang asi se sapa karasanti.

สัทธาสัมปวตาปัญชะเรชินาปัญชาระมาชามิวิหารตังมาเฮตาเลสัทธาปาเลตุมังสาเพเตมหากุริสาสภาเอเจวะมันโตสุขโตโสราโคชินานุภาเวนเชตุปาเทวธรรมานุ ภาเวนะชิตาริสังโฆสังฆานุภาเวนะชิตันตรายอสัทธามานุภาวะปาริโตจาราเมชนปัญเร